ครับสวัสดีครับวันนี้ รายการบัญชาพาชมพาไปชมทางภาคเหนือตอนล่างนะครับที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก มาชมกลุ่มประมงพื้นบ้านและอนุรักษ์แหล่งน้ำหนองบัวตำบลบางกระทุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกซึ่งวันนี้ก็เป็นรูปแบบการบริหารจัดการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยเป็นแหล่งน้ำปิดพื้นที่ประมาณ64ไร่ ซึ่งสมาชิกในชุมชนได้รวมกลุ่มกันในการบริหารจัดการนะครับให้แหล่งน้ำนี้เป็นแหล่งน้ำที่มีชีวิตมีทรัพยากรด้านการประมงนะครับเพื่อนำมาบริหารจัดการโดยการรวมกลุ่มระดมหุ้นนะครับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเปิดกิจกรรมที่สำคัญสำคัญเพื่อสันทนาการโดยเปิดให้มีการตกปลานะครับและก็ขายให้กับ ผู้ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเพื่อนำเงินที่สะสมตอนนี้เพิ่งเปิดมาในระยะเวลา ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาสามารถเปิดกิจกรรมนี้และก็นำเงินเข้ากลุ่มได้ถึง 53,000 กว่าบาทแต่ที่สำคัญนั้นนะครับในกลุ่มนี้เอง เดิมเนี่ยเคยมีปัญหา ช่วงฤดู น้ำ แล้งนะครับก็จะขาดน้ำในบ่อแต่ได้รวมกลุ่มกันนะครับพัฒนาจนเจาะบ่อบาดาลมีระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับจนสามารถที่จะเอาน้ำบาดาลเนี่ยขึ้นมาใช้นะครับเพื่อที่จะบริหารจัดการในแหล่งน้ำนี้นะครับท่านก็รูปแบบในการจัดการเราจะเห็นว่าเป็นรูปแบบของแหล่งน้ำปิดฉะนั้นในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงสู่ความยั่งยืนเราดำเนินการได้ทุกรูปแบบนะครับ
ครับหลังจากที่เริ่มโครงการ มานะครับ คนในชุมชนก็ได้มี เข้ามามีส่วนร่วม กันมากขึ้นนะครับทำให้ชุมชนมีแหล่งอาหารโปรตีน และมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแหล่งน้ำหนองบัวแห่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป และที่สำคัญเลยนะครับทำให้ชุมชนมีความรักความสามัคคี มีกิจกรรมร่วมกัน และก็มี ภาพรวมในเรื่องของการทำงานอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
กลุ่มประมงพื้นบ้านและอนุรักษ์แหล่งน้ำหนองบัว อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งที่นำมาใช้ในการจัดการทรัพยากรขององค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นในแหล่งน้ำปิดเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆนะครับและจากการดำเนินการที่ผ่านมาเพียงแค่เกือบ2 ปีขนาดนี้เองก็มีแนวคิดที่สำคัญนะครับที่จะพัฒนาเพิ่มเติมโดยจะทำ mobile hatchery นะครับเพื่อที่จะเพาะพันธุ์สัตว์น้ำไว้ปล่อยในแหล่งน้ำแห่งนี้โดยกลุ่มเองและจะพัฒนาต่อยอดนะครับไว้สำหรับนำไปสัตว์น้ำที่ได้เอาไปใช้นะครับสำหรับ คนในชุมชนหรือไปปล่อยในแหล่งน้ำอื่นบริเวณใกล้เคียง
ครับแล้วก็สำหรับการมีส่วนร่วมและส่วนช่วยเหลือของหน่วยงานกรมประมงนะครับ ทางกลุ่มประมงพื้นบ้านและอนุรักษ์แหล่งน้ำหนองบัวของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมง น้ำจืดพิษณุโลกที่ได้คัดเลือกแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้นำโครงการดีๆมาให้กับชุมชนของเรานะครับ ขอบคุณสำนักงานประมง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่ได้คอยสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ มานะครับขอบคุณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพิษณุโลกและส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ได้สนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำมาลงแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ ขอบคุณประมงอำเภอบางกระทุ่มนะครับ ที่ได้คอยช่วยเหลือกิจกรรมของเรามาตลอดนะครับ แล้วก็ทางกลุ่มของเรานะครับ ก็ จะดำเนินกิจกรรมโครงการ ดีๆอย่างนี้ต่อไปนะให้เกิดความยั่งยืนครับและที่สำคัญเลยก็คือเป็นการต่อยอดโครงการ ของหน่วยงานกรมประมงนะครับ
ครับแหล่งน้ำแหล่งนี้ก็จะเป็นแหล่งที่จะรวมน้ำใจสำคัญดังปณิธานที่พูดกันไว้ว่าแหล่งน้ำคือชีวิตจะเป็นศูนย์รวมแห่งความรักความสามัคคีของคนในชุมชนที่จะได้มาร่วมคิดร่วมปฏิบัติร่วมทำนะครับจนไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือร่วมรับผลประโยชน์ที่จะให้ใช้แหล่งน้ำเป็นศูนย์รวมในการบริหารจัดการเพื่อความสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ